ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการแจ้งคลายทุกข์นะครับเมื่อสักครู่ก็มีเสียงสะท้อนจากผู้ชมทางบ้านนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับพี่นนทิยาก็คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยงานเนี้ยก็คือจัดพอเลื่อนวันมา งานจัดวันที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ14ถึง20กรกฎาคมค่ะ
14 ถึง20 กรกฎาคม
กรกฎาคมค่ะ
เริ่มงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ตั้งแต่ 10 โมง 10โมงครึ่งถึง3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ครับ
10.30 นถึง 21.00 นค่ะ
ตั้งแต่กลางวันเลย
ค่ะยกเว้นวันแรกที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจะเสด็จทรงเปิดงาน
ค่ะ
ครับ
ในเวลา 15.00 น
ครับ
นะคะงานก็ คงจะเริ่มตั้งแต่ 17.00 นเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะในวัน
ครับ
ค่ะ
แรก
แต่ว่าสิ่งที่เขากังวลกันล่ะครับเนี่ยสิ่งที่สะท้อนมาเลยที่จอดรถ
ค่ะ อ่า
จะมีไหมฮะ
ค่ะ ก็ต้องเรียนนะคะถ้าเราคงทำใจแล้วนะคนไทยถ้าอยู่ในเมืองหลวงนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
จริงๆแล้ว Chulalongkorn University กับสภากาชาดไทยเนี่ย เป็นจุดแข็งนะที่เราตั้งอยู่ใจกลางเมืองดังนั้นเราคงจะต้องเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยใช้จุดแข็ง
ครับ ครับ
ถือโอกาสนั่งรถเที่ยวบน BTS บน MRT ค่ะเพราะว่าจะได้ชมวิวทิวทัศน์รอบเมืองของจุฬาเลย
อืม ครับ อืม
นั่ง BTS มานั่ง MRT รถไฟฟ้าแล้วก็รถใต้ดินมานะคะเราจัดรถป๊อปของจุฬารับส่งวนไม่เสียเงินตลอดจุดทุกสถานที่
ครับ อืม คือจริงๆถ้าให้สะดวกเนี่ยมารถไฟฟ้าหรือว่ารถใต้ดินสะดวกกว่า
มารถไฟฟ้า ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่เลยใช่ค่ะแล้วมาถึงจุดที่บริเวณที่เราจัดงานเราจะมีจุดหลักๆนะคะก็จะมีบริเวณหน้าประตูคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ในจุด
อันนี้ที่อยู่ด้านหลังที่อยู่ตรงข้ามกับ นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าจุ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ดตรงนั้นจะเป็นถนน
อังรี
อังรีดู
อังรี
ดูนัง
นัง
ดูนังอัง
ครับ
ค่ะ
รีดูนังซึ่งตรงนั้นเนี่ยอังรีดูนังเนี่ยจะใกล้ทั้ง MRT แล้วก็ BTS ด้วย
ครับ อืม
ใกล้ๆกับบริเวณ ตรงกันข้ามกับวัดหัวลำโพง
ครับ
ก็จะเป็นจุดที่ขึ้นลง BTS แล้วก็ MRT มีรถรับส่งค่ะเราจะมีรถป๊อปสีชมพูซึ่งปกติเราก็จะวิ่งรับในจุฬา
ก็มีรถรับส่งเหมือนกัน ครับ ครับ
ค่ะอยู่แล้ว
ก็มาใช้ด้านนอก
แนะนำค่ะแนะนำแบบนั้นจะดีกว่า
ครับ คือจริงๆถ้าเกิดว่าจะใช้จะนำรถมาก็มีที่
ค่ะก็มีที่เรามีที่สถานที่เป็นที่จอดรถอาคารจามจุรี
อา อาคารจามจุรี
ครับ
อาคารจามจุรีค่ะค่ะก็จอด
อาคารจามจุรีค่ะ ไว้ให้จอดค่ะ
อันนี้ก็คือสามารถจอดได้
ได้ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ดีที่สุดเนี่ยมารถโดยสารสาธารณะ
ค่ะ
จะดีกว่า
รถบริการขนส่งมวลชนหรือรถไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รถใต้ดิน
ค่ะ
สะดวกสุด
สะดวกสุดค่ะ
แต่จริงๆผมมองว่ารถไฟฟ้ารถใต้ดินนี่สะดวกสุดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ใช่
เพราะว่าเหมือนกับว่ามาลงสยามก็เดินก็มานิดเดียว
ค่ะใช่
คือถ้าเกิดว่าอยากออกกำลังกายก็เดินนิดเดียวหรือถ้าเกิดว่าเป็นรถใต้ดินก็เดินมานิดเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าลงบริเวณสยาม <coughs> ขอโทษค่ะถ้าลงบริเวณสยามเนี่ยเราก็จะผ่านคณะ
ครับ
เภสัช
อืม
คณะสัตวแพทย์
ฮะ
คณะทันตแพทย์ซึ่งก็เปิด
ครับ
Open House ให้เหมือนกันจริงๆแล้วทุกเส้นทางรอบเมืองจุฬา
อืม คือเดินผ่านทุกโซน
เดินผ่านทุกโซนเรามีให้ท่านช็อปชมชิมอิ่มความรู้หมดเลยค่ะ
ครับ อย่างนี้แสดงว่าพอลงจากรถปั๊บก็สามารถที่จะเข้าชมพื้นที่ต่างๆได้อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของปีนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่แล้วก็ถ้าลงMRT รถใต้ดินหรือรถไฟฟ้าบริเวณสีลมท่านก็จะเข้าถึง คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาก็มี Open House ที่คณะแพทยศาสตร์ให้จุดแรกเลยเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ตรงนั้นก็ใกล้ๆกับทางสวภาด้วย
ใช่
ใช่
ทาง
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเดินถึง
พิพิธภัณฑ์ก็ใกล้
ใช่
กันหมดค่ะ
กัน
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านลงที่ตรงนั้นแล้วท่านเริ่มต้นที่คณะแพทยศาสตร์หรือโรงพยาบาลจุฬาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีรถป๊อปของเราพาท่าน
บริการ
ข้ามไปสู่สถานเสาวภาพาท่านข้ามไปสู่ส่วนกลางของงานข้ามถนนอังรีดูนังมา
อืม ครับ อืม ครับ
คือมาแบบสบายๆชวนครอบครัวชวนเพื่อนมากันเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็เดินช็อปชมชิมกันอย่างสนุกสนานเลยในบรรยากาศสบายๆเย็นๆค่ะ
ครับ สนุกสนาน ครับ ฮะ แต่ว่านอกจากงานเกี่ยวกับตรงนี้แล้วเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพการดูแลเรื่องสุขภาพมีด้วย
มีค่ะมีค่ะก็เหมือนกับที่งานกาชาดเลยคือโรงพยาบาลจุฬาเขาก็จะจัดหน่วยแพทย์มา
ครับ ครับ
ให้บริการตรวจสุขภาพนะคะ
ฮะ
ตรวจในเรื่องของเบาหวานในเรื่องของไขมัน
ครับ
ในเรื่องของไวรัสตับอักเสบซีนะคะ
ครับ เป็นยังไงฮะตับอักเสบซีผมเคยได้ยินแต่บี
คือ ไวรัสตับอักเสบมันมี B A B C นะคะก็ C เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอันตรายที่สามารถจะกลายเป็นมะเร็งได้อะค่ะ
ครับอ๋อ ครับ อืม
อันนี้เราก็บริการตรวจเลือด
ครับ
ของอันนี้เป็นของโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาแล้วก็เราก็จะส่งผลไปทางไปรษณีย์เพราะมันต้องใช้เวลาในการตรวจ
ครับ ครับ สิ่งที่ชาวบ้านเขาสงสัยแน่นอนครับพี่ครับฟรีไหมครับ
ฟรีค่ะฟรีงานนี้ฟรีหมดเลย
อันนี้
ฮะ
พิเศษจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
คะ
พิเศษจริงๆอืม
เป็นความแตกต่างจากงานกาชาดทุก
ใช
ค่รับ
ปีเพราะว่าถ้าทุกท่าน
ค่ะ
คนไทยเราที่ไปเที่ยวงานกาชาดเราจะรู้ว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมเข้างาน
ฮะ ครับใช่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  20
20 บาท
20 บาท
บาทที่สวนอัมพรก็เสีย20
ค่ะ
บาท
20 บาท
ฟรี open เลยค่ะปี
แต่อันนี้
ปีนี้
นี้
ฟรีฟรีค่ะ
ปีนี้ฟรี
ฟรีหมด
ฟรี
นะครับ
ค่ะฟรีหมด
ฟรี
สามารถเข้าได้
ค่ะ
ค่ะ
โดยไม่เสียค่าบัตรผ่านประตู
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรียนนิดนึงว่าโซนของแพทย์ที่จะไปบริการตรวจสุขภาพนี่จะอยู่ที่อาคารจามจุรีสแควร์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านเดินทางมาโดยรถไฟฟ้ารถใต้ดินเนี่ยโผล่ขึ้นมาปุ๊บท่านตรวจสุขภาพได้เลย
ถึงเลยใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ถึงเลย
ครับ
ตรงนั้น
ให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
แล้ว ก็ตั้งแต่เปิดงานนะคะ
ครับ
10 โมง
10 โมงถึง 3 ทุ่ม
ค่ะ อาจจะไม่ถึง3ทุ่มก็ดูจำนว
ครับ จำนวน
ผู้มาใช้บริการ
น
ผู้ที่มาใช้
ผู้มาใช้
ค่ะ
บริการ
บริการว่าถ้าไม่มากนักก็อาจจะปิด
ครับ ครับ
น่าจะประมาณ5โมงอะค่ะนะคะแล้วยังมีอีกอันนึงคือของโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาเนี่ยเขาจัดนวดแผนไทยมาด้วย
อื ม ครับ ครับอืม
นวด
ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย
คอไหล่ค่ะ เชิญนะคะเชิญเลยค่ะตรงบริเวณ
ครับ จามจุรีสแควร์
จามจุรีเนี่ยค่ะจามจุรีสแควร์เนี่ยค่ะ
อืมแต่ว่าบางคนเนี่ยมาเนี่ย ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรี
ฟรี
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 ค่ะ
แน่นอน
ฟรีค่ะ
ฟรีค่ะฟรีฟรี
<laughs> ฟรีค่ะ
เพราะอันนี้เราคงจะพูดได้เต็มปากเพราะคนไทยเนี่ยบางที
แน่นอน
ค่ะ
พออะไรที่ต้องเสียเงินหรือว่าถ้าไปแล้วตรวจแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยบางทีกังวลไงฮะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
กังวลว่าอุ้ยจะต้องเสียเงินเสียอะไรหรือเปล่า
ไม่อะค่ะอันนี้ฟรี
แต่นี้คือมันเป็นความพิเศษที่ว่าก็คือฟรี
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ในทุกกิจกรรมที่ท่านได้ร่วมไม่ว่าท่านจะชอบจะชมจะชิม
ครับ ฮะ
ถือว่าได้กุศลค่ะเพราะว่า
ครับ
วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานก็เราต้องการจะเผยแพร่ภารกิจหลักของสภากาชาดไทย
ฮะ ครับ
แล้วก็เป็นอุปสงค์ให้น้องๆนิสิตและนักเรียนเนี่ยได้ตระหนักถึงการทำอะไรเพื่อสังคมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้กุศลร่วมกันด้วยเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเราจะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ ฮะ
ค่ะเช่นทุกปีที่ทำมาค่ะ
ครับอันนี้ก็คือไปเพื่อที่จะไป ดูแลผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่ห่างไกล
ใช่ตามสี่ภารกิจหลักที่ได้เรียนไป
ค่ะ
อืม
แล้วนั่นนะคะ
ครับจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะพูดจริงๆเนี่ยส่วนงาน
ค่ะ
เงินที่ได้จากการจัดงานกาชาดเนี่ยแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
พอไหมฮะ
ไม่พอค่ะ
อืม
ไม่พอค่ะมันต้องมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกแต่ว่างานกาชาดเนี่ยถ้าจะเรียนตรงๆเลยเป็นกิจกรรมในการหารายได้หลักเลยนะคะ
ครับ
ของสภากาชาดไทยค่ะ
ครับ อืมแต่ว่าในส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเลือดอย่างจริงๆเนี่ยกาชาดเนี่ยถ้าเราพูดกันจะอาจจะได้ยินประกาศนั่นนู่นนี่อยู่ตลอดเลือดไม่พอเลือดไม่พอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ในงานนี้รับบริจาคด้วยไหมครับเนี่ย
อ๋อก็เชิญที่ศูนย์บริการโลหิตเลยค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์บริการโลหิตเราเปิ
เปิดบ้าน
เปิดบ้าน
ดบ้านอยู่แล้วค่ะเปิดบ้านอยู่แล้วแต่คงไม่ได้ไปออกหน่วยที่จะรับบริจาคโลหิตในงานนะคะเพราะเราถือว่ามันอยู่ใน
<laughs> ครับ
area ที่ใกล้กันแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม คือพื้นที่ตรงนี้นี่มาจัดในพื้นที่จุฬาซึ่งดูแล้วต้นไม้ก็น่าจะร่มรื่น
ค่ะ
ร่มรื่น
การจัดงานกลางวันนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
ค่ะ ก็เรา สนับสนุนคือเราเริ่มงาน 10 โมงนะคะแล้วก็เราสนับสนุนให้ประชาชนชาวไทยหรือว่านักเรียนมัธยมปลายหรือ
ค่ะ
ครับ
ว่าน้องๆนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆเนี่ย
ครับ
รวมทั้งบุคลากรภายในของเราเองด้วยเนี่ยนะคะได้เดินกันอย่างสบายคือ
ครับ
บรรยากาศใน Chulalongkorn University หรือสภากาชาดไทยเนี่ยหรือแม้แต่ถนนส่วนกลางถนนอังรีดูนังนะคะก็เป็นถนนที่ร่มรื่นแล้วก็
ฮะ ครับ ฮะ
ร่มรื่นค่ะ
ครับ
ปลอดภัย
ครับ
สำคัญคือปลอดภัยนะคะปลอดภัยเดิน
ปลอดภัยใช่อันเนี้ย
ถ้าน้องๆนิสิตที่อยู่ที่นั่นหรือบุคลากรของเราเนี่ย จะรู้ว่าเราเดินไปเดินมากันจนรู้สึกว่า
เป็นชีวิตประจำวัน
เป็นชีวิตประจำวันไม่ค่ะ
อืม ตรงนี้เราจะขอความร่วมมือในการที่จะปิดการจราจรเลยไหมครับอังรีดูนังเนี่ย
คงไม่รบกวนประชาชนขนาดนั้นเพราะ
คงไม่
ครับ
ว่าเรามีรถป๊อป
อืม
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นน้องๆนิสิตหรือนักเรียนเนี่ยนะเขาจะไม่ค่อยขึ้นรถป๊อปเขาก็จะเดินเล่นแวะ
ครับ ฮะ เดิน มันออกกำลังกายไปด้วย
มาเดินกันไปตลอดเลย
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในส่วนของคือถ้ามองจากพื้นที่แล้วทั้งจุฬาทั้ง สภากาชาดเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างกว้าง
กว้าง
ตรงนี้เราจะมีการจัดโซนไหมครับว่าโซนไหนเป็นอะไรยังไงบ้าง
มีนะคะ
มีสักกี่โซนฮะ
โซนจริงๆโซนส่วนที่เป็นร้านค้าร้านรวงต่างๆนะคะเป็นหลักๆก็จะอยู่บริเวณแถวๆศูนย์หนังสือจุฬาหน้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะคะแล้วก็จะมีต่อเนื่องยาวไปจนถึงแถวๆคณะวิศวะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งน้องๆคือตรงนั้นเนี่ยจะเป็นหอประชุม หอ ศูนย์หนังสือจุฬา หอประชุมจุฬาคือในบริเวณ
ครับ
area นั้นเนี่ยจะเป็น campus ที่เด็กๆส่วนใหญ่จะรู้จักคนมาจุฬาเนี่ยจะรู้ว่าตรงนี้จะเป็น
ฮะ ครับ
ส่วนกลางที่ทุกคนจะรู้จักก็จะมีร้านค้านะคะมาตั้งบริเวณนั้นค่ะเป็นบรรยากาศที่กระจายกันอยู่โซนแบบนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนโซนวิชาการเนี่ยก็จะอยู่ตามคณะ
ครับ
อยู่ตามคณะ
ก็คืออยู่ตามคณะอันนี้จุฬาทั้งสองฝั่งเลยไหมฮะ
ค่ะ หมดเลยค่ะ
ทั้งฝั่งที่มาทางสนามศุภทางนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ฝั่ง ทางที่จะมาทางสภากาชาด
ใช่ค่ะใช่
คือสองฝั่งถนนเลย
สองฝั่งถนนเลย
มีโซนอาหารด้วย
แสดงว่า
โซนอาหารด้วยค่ะค่ะ
มีโซนอาหารด้วยอาหารเชล
ครับ
ทางฝั่งสภากาชาดนี่ก็จะเป็นคณะแพทย์
เชลชิม ค่ะ
นะคะและโรงพยาบาลทางฝั่งตรงกลางของจุฬานี่จะต่อเนื่องไปถึงสยามสแควร์
ครับ
สยามสแควร์ในโซนสยามสแควร์นั้นก็จะกว้างใหญ่มากจะมีคณะทันตแพทย์เภสัชสัตวแพทย์นะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ต่อเนื่องยาวมาจนถึงเดินสามารถเดินต่อมาได้จนถึงคณะอักษรศาสตร์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์บัญชี
ครับ
วิศวะอยู่ในเวิร์กนั้นหมดเลยค่ะ area ติดกันอยู่หมดเลยค่ะ
ฮะ ครับ ก็คือตรงนี้คือถ้าเกิดว่าเราไม่พูดถึงโซนแล้วก็คือน่าเที่ยวหมดทุกโซนเลย
ใช่
เดินถึงกันได้หมด
ใช่
ฮะ
ค่ะเดินถึงกันได้หมดค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเดินไม่ไหวก็ยังมีรถให้บริการ
มีค่ะมี
เหลือเวลาสั้นๆสักท่านละ2นาทีเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดปีนี้หน่อยครับพี่นนทิกา
ค่ะก็ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่จุฬากับสภากาชาดไทยจับมือร่วมกันจัดงานกาชาดจะเรียกว่าการกาชาดมินิก็ได้นะคะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนแล้วก็เยาวชน ทุกท่านเลยนะคะให้มาเยี่ยมชมงานของเรานะคะนอกจากท่านจะได้รับความรู้ความบันเทิงแล้วเนี่ยท่านก็ยังจะได้ร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยด้วยรับรองได้ค่ะว่าท่านมาแล้วท่านไม่ผิดหวังสินค้าต่างๆมีจำหน่ายมากมายได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความบันเทิงแล้วยังได้การทำบุญด้วยค่ะเชิญชวนนะคะ
ครับพี่จอยครับ
ค่ะก็ในนามของ Chulalongkorn University นะคะขอเชิญชวนน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากทุกสถาบันนะคะ มาลองมาดูว่าปีนี้เนี่ยเรามาช็อปชมชิมอิ่มความรู้ได้ในงานจุฬาอาสาช่วยกาชาดนอกจากเราจะได้ประโยชน์ได้ความรู้แล้วเนี่ยเรายังได้กุศลมหาศาล เป็นโอกาสในการที่เราจะร่วมทำบุญให้กับสภากาชาดไทยพร้อมๆกันค่ะเชิญชวนทุกท่านมานะคะ
ครับเดี๋ยวผมย้ำอีกทีนะฮะงานจะจัดขึ้นวันที่ 14 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับ 2557 ที่ Chulalongkorn University และก็ในส่วนของสภากาชาดไทยนะครับงานก็เริ่มตั้งแต่เวลา 10:30 น.โดยประมาณนะครับถึงเวลา 21 น.โดยประมาณแต่ว่าในวันที่ 14 นะครับก็คือจะมีทางสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนี่แหละครับจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานก็งานจะเปิดในเวลา 15 นาฬิกานะครับเป็นวันเดียวแต่ว่าวันอื่นก็จะเปิดประมาณ 14 นาฬิกาขออภัยครับ 10 นาฬิกา30 นาทีจนถึงประมาณ 21 นาฬิกาหรือว่า 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนี่แหละครับถ้าง่ายๆนะครับยังไงก็สามารถที่จะไปเที่ยวงานกันได้นะครับ
มี
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณ พี่นนทิยาแก้วเกตครับผู้อำนวยการสำนักงานบริหารสภากาชาดไทยและดร.จอยทองกล่อมศรีนะครับผู้อำนวยการศูนย์สื่อสารองค์กร Chulalongkorn University ขอบคุณมากครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับงานนี้ฟรีนะครับไม่เสียตังค์ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อของภายในร้านนี้อาจจะต้องเสียนิดหน่อยนะครับแต่ว่าปีนี้เราพิเศษก็คือเราไม่เก็บค่าผ่าน ค่าเข้าชมงาน ครับก็หมดเวลาแล้วนะครับวันนี้สำหรับรายการแจ้งคลายทุกข์ครับยังเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปร่วมเที่ยวงานกาชาดกันอีกครั้งครับเราช่วยกาชาดกาชาดก็ช่วยเรานะครับวันนี้ผมแขกรับเชิญรวมถึงทีมงานทุกคนนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ